ครับผม สวัสดีครับ ก็ ช่างฟิวเอสนะครับผม สาขาสองแยกมาบเตยนะครับ นี่มาส่งงานนะครับหล่อๆของเราคันนี้ ดูอันดับแรกเลยนี่ ยางนะครับผมเป็นยางน็อตนะครับ สองห้าห้าทับห้าสิบห้านะครับ ลายไฟนะครับสวยๆเลย ล้อก็เป็น G นะครับเก้าครึ่งคันนี้แปลงดุมหน้านะครับ นี่แล้วก็จัดทรงใหม่นะครับ จากเจอมายางบางนะครับ ก็ทรงประมาณห้าฟิตนะครับ หน้าอยู่ประมาณเก้าเซนนะครับผมนี่ มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ก็ทรงก็ประมาณสองสอดนะครับนี่วัยรุ่นสองสอดสามสอดนะครับ คันนี้ต้องบอกว่านิ่มนะครับผมคันนี้ก็สเต็ปข้างหลังนะครับ เยอะอยู่นะครับ ก็มีแปลงดุมนะครับ
Let's go. Snap your fingers. Do your step. You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey. Let me see you do it. Hey. Hey. Snap your fingers.
แปลงดุม ของเมนโซล่านะครับนี่ล้อไม่ล้นนะครับ มุดๆนะครับ แล้วก็มาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็สเต็ปก็เป็นโช้คตั้งนะครับผมก็ เอ็ม เอส อาร์ นะครับ ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ชุดแก้ย้ายแหนบนะครับผมเป็นงานของ NRS นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สเต็ปหล่อๆเซ็ตแหนบใหม่นะครับแหนบทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นิ่มได้บรรทุกได้นะครับ แล้วก็คันนี้มีล้อเต้าบนนะครับ ล้อเต้าบนเพื่อที่เพิ่มระยะเด้งนะครับผมลดแรงกระแทกนะครับ ได้เยอะเลยนะครับ ขับนิ่มนะบรรทุกได้นะคันนี้ ต่อล้อนี่ตรงกลางดูล้อก่อน เฟี้ยวๆนะครับ นี่ ล้อตรงกลางซุ้มนะครับพอไม่งัดไม่ยันนะครับ ผลงานย้ายแหนบนะครับผมทางร้านรับประกันให้ตลอดการใช้งานนะครับผม นี่เขาไม่งัดไม่ยันแน่นอนนะครับ ไปดูทรงข้างๆกันหน่อยนะครับ ทรงนี้ต้องบอกว่า ดูเดือดนะครับ บอกว่าหล่อนะครับ ก็สไตล์ยีราฟนะครับ สไตล์ยีราฟ หล่อลงตัวนะครับ แต่จริงได้บันไดข้างไปนี่หล่อเลยคันนี้ หน้าก็เป็นหน้า MU-X นะครับ หล่ออย่างนี้เลยนะครับผม ยางของเราก็มีรับประกันให้นะครับ นี่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับผมจัดทรงย้ายแหนบอะไรเงี้ย ก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับผมที่เพจนี้เลย NRSSHOP นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ